เอาละครับสวัสดีทุกคนครับด้วยครับตอนนี้เราอยู่เกม
ただ働きはごめんだね。
Dragon Ball Squadra นะครับผมซึ่งตอนนี้เราอยู่กับหมายเลขสิบแปดนะครับผมหมายเลขสิบแปดตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเก่งลงเลยนะครับผมแล้วเรามาดู skill นะว่าน้องจะโกงขนาดไหนดู passive ส่วนตัวก็คือหมายเลขสิบแปดนะเมื่อ skill ใส่ศัตรูจะมี stack ด้านล่างศัตรูสี่จุดใช่ไหมครับพอถึงสี่จุดปุ๊บจะทำให้หมายเลขสิบแปดนั้นโจมตีแรงขึ้นหลายเท่าเลยเลยครับผมอารมณ์แบบว่า burst damage นั่นเองนะครับทุกคนยิ่งหลอดเต็มเร็วเท่าไหร่ burst damage ก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับผมอ่าส่วนโจมตีธรรมดาคือโจมตีระยะใกล้ฮะไม่มีอะไรมาก ส่วน skill ที่หนึ่งคือปาตรงกงจักรไปข้างหน้าฮะความสามารถพิเศษของกงจักรก็คือมันสามารถเลี้ยวได้ฮะส่วน skill ที่สองคือ dash ไปข้างหน้าเพื่อเตะศัตรูนะครับผมค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับส่วน skill ที่สามก็คือ dash รัวๆนะครับผมสามารถ dash ได้ก็ต่อเมื่อเรากดซ้ำนะครับทุกคนเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูในห้องฝึกแล้วกันนะส่วนท่าไม้ตายก็คือต่อยศัตรูด้วย damage ขนาดใหญ่ทุกคน แล้วก็มีความสามารถก็คือเมื่อฆ่าศัตรูได้หรือ exit ได้ skill หนึ่ง สอง สาม ก็จะรี cooldown ด้วยนะฮะ เออ เป็นอะไรที่ดีมากๆ โอเคฮะ มีประมาณนี้สำหรับหมายเลขสิบแปดนะทุกคน อ่าเรามาดูห้องฝึกกัน
ただ働きはごめん。
วิ
もう誰にも止められないよ。
มาวิธี combo หมายเลขสิบแปดมีดังนี้เลยทุกคน ดูนะครับทุกคน skill สามนะสามารถกดได้สองครั้ง
飛ばすよ。
แต่ว่าก่อนที่จะกดสองครั้งแล้วก็ต้องกดตีตีธรรมดาด้วยนะครับผม dash ปุ๊บกดตี dash ปุ๊บกดตีแล้วกด ulti โป๊ะแรงมากเลยฮะ นี่ขนาดยังไม่มีการนะ เป็นอะไรที่แบบว่าโคตรแรงเลยดูดิ นี่ขนาดเวจิต้าเวสิบห้านะ ดูดิใกล้ตายแล้วหมัดเดียวนะ นี่ขนาดแค่ skill เดียวนะ แล้วก็ skill เป็นเวลหนึ่งนะทุกคน โคตรแรงเลย แรงมากๆเลยนะครับผม เราเป็นในนี่เวลสามนี่ เวลสามเนี่ยเราไม่ต้องกดตีนะ ก็คือเมื่อกี้เราบอกว่ากด dash แล้วกดตีธรรมดาใช่ไหมอันนั้นไม่ต้องนะ คือเรา dash ไปเลยปุ๊บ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 แล้วก็ ulti ไปเลย วิธีเล่นหมายเลขสิบแปดอ่ะง่ายมากฮะมีดังนี้เลย แต่ติดอย่างเดียวหมายเลขสิบแปดโดน nerf นะ เพราะมันโกงมากๆ มันทำให้ติด cooldown เยอะนะทุกคน ทุก skill มี cooldown เยอะมากๆนะครับทุกคน เยอะมากเยอะมาก ไม่ใช่ธรรมดา มีประมาณนี้ dash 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 แล้วก็กด ulti ประมาณนี้หมายเลขสิบแปด combo นะ อืม การที่เราจะจับวันนี้ก็คือ Super Snowball แล้วก็ Prepare to Die
クリリン。
แล้วก็ Purser นะครับผม เออหรืออันนี้ก็ได้ฮะ หรือ Limit Break Breaking Jump ก็ได้ฮะ ซึ่งเราจะ dash ไปหาศัตรูหรือหนีศัตรูก็ได้ฮะ เออ ผมชอบมากเลยนะ Breaking Jump เนี่ย มันทำให้แบบว่าแก้สถานการณ์ได้ดี แล้วก็หนีได้ดีนะครับผม มีประมาณนี้ ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เพื่อไม่เสียเวลาเราไปรับชมเกมกันเลยดีกว่านะครับ ป่าลุย มาทุกคน ได้เวลาเล่นแล้ว โอ้โห ไปลุย
やってやろうじゃない。
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมืออีกแล้วโอ้โห
クリリン、負けるんじゃないよ。
เอ้ย
じゅうはち号さん。
อย่ามึนดิ มึนทำไม โอ้เกลียดจังเลยพวกมึน ไม่ตายเลย ไปฮะ โดนแย่งเวลเดี๋ยวไม่ใช่อะไร
まだこんなものじゃないよ。
อืมผมจะ up skill เอ่อสองแล้วก็สามนะทุกคน อืม หรือสามก่อนนะฮะ เพราะว่าเราเอาสามนะมันเมื่อกี้ up skill ผิด อืม แต่มันค่าเท่ากัน พอไปสามปุ๊บมันก็ up ได้สอง skill นะ ต่อไปเรา up skill สามนะทุกคน อืม ดูนะมันสิบแปดเฮ้ยพีเซอร์เหรอเอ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 อตายนะแรงมากโคตรแรงเลย
付き合ってやるよ。
เป็นอะไรที่แรงมากแต่ cooldown โคตรนาน ห้าสิบวิไปไหนพิกโลจ๋าเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไอ้น้อง โดนพี่ไปซะ เปิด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  combo แป๊บเดียวตายต่อมาที่เป็นหมายเลขสิบเอ็ด สิบแปดอืมโทษทีฮะดินพัน เอ้ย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 ไปไหนไปไหน โอ้โห เลือกการ์ดผิดอ่ะ
だね。やりすぎちまったよ。
โอ้โห ปื๊ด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  ปื๊ดปื๊ดตาย แรงมาก ผมจะไม่รีบจบผมจะฆ่าเรือเลย ไล่ฆ่าเรือไม่ว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเลยก็ตาม โทษทีนะลิ้นพันเพราะว่าไม่สบายฝนตกช่วงเนี้ย ไม่ตายเลย มันส่งผลให้กับผมมากเลยแล้วฝนฝนตกนะ หนาวดิ หนาวลิ้นลิ้นสั่นเลย เฮ้ย เออไปไหนไปไหนไอ้ไอ้ ตายนะ
の差が分かったかい？
ไม่ต้องยังไม่ทันกดอันตีเลยตายซะแล้ว
無理しなくていい。
ไอ้ด่าเอ้ยอย่าทำอะไรเพื่อนเราอย่าทำอะไรเพื่อนเรา เฮ้ยเราจะตายเราจะตาย เราจะตายแล้วเราจะตายแล้วเราจะตายแล้วอืมอืม <laughs> อ้าวจอยค้าง อันหนึ่งโอเค
上に行くのね。
อ้าวจอยค้างโอเคได้ละ โทษทีฮะ จอยค้างเฉยเลย จะแรงกว่านี้ถ้าเกิดเราเอา super snowball นะ แต่เลือกผิดไปดิอืมจอยล้วน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันหลบมันหลบมันหลบ อันติไปเลยอืมแรงมาก ฟิเซอร์มันเล่นไม่เป็นนะฟิเซอร์กับพิกโลเล่นไม่เป็นเพื่อเราติ๊กแล้วเอ้ยเอาป้อมสิ ฆ่าอะไรบ่อยขนาดนั้น ไม่เอา อยากจบก็รีบจบเลย
じゅうろく号、
อืมช่วยตีหน่อยเพื่อน
あんたには負けないよ。
จริงๆอะเลสแปดถ้าเกิดไม่ ping มันจะเร็วกว่านี้ทุกคนมัน ping ไงอืมมันเลยเล่นเล่นระบาดนิดนึง คือ คือทุกคนอาจจะสงสัยว่า ผมเล่นไปได้ไง ping ตั้งหนึ่งร้อยหรือ ping แดงขนาดนี้ทำไมพี่เล่นแบบว่าลื่นจัง มันชินแล้ว อืมเพราะว่าในจอยผมอะ ผมกดรัวๆนะ ผมกด skill รัวๆเออไม่ใช่กดครั้งเดียวปุ๊บปล่อยกดครั้งเดียวปุ๊บปล่อยนะไม่ใช่ผมกดรัวๆเลยอ้าวฟิเซอร์ หาเรื่องเอ้ยกดไม่ติดเนี่ยเนี่ยมันยากตรงนี้เว้ย มันยากตรงนี้แหละเออ เรียบร้อย กดไม่ค่อยติดเลยอืม ถ้าเกิดไปเจอคนที่แบบว่า ping ประมาณหกสิบเงี้ยโอ้โหบอกเลยว่าอันตรายผมบอกเลยฮะ แต่เนื่องจากเป็นผมไหมอืมชินแล้ว เปิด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  ไปฮะ เออเซอร์มาเนื่องจากเรามี skill เยอะเอ้ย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 มันหลบมันหลบ หลบทำชี้อะไรแล้วนี่ตายซะ
かっこいい。
ไปดีกว่ากลับบ้าน เราลงไปข้างล่างฮะน้ำปลาเกิดแล้วเงี้ยว
一旦引こう。
ฮึบ ไม่ต้องไปฉายเดี่ยวเยอะฮะหมายสิบแปดอะไม่มี skill ก็ถอยเท่านั้นเองเฮ้ยเซลอะ เฮ้ยเซลจ๋า เซลจ๋าเซลอยู่ไหนวะรู้มากจัง
痛い思いしても知らないよ。
เอาอยู่นี่ฮึบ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  เฮ้ยเล็งมันดิ เล็งเซลอืมมึงไม่ได้แดกกูหรอกอืม
私が相手してあげるよ。
ตายตาโอ้ย
行くよ、ここだ。
มึงคิดว่าจะแดกกูได้อ่ะแดกไม่ได้หรอกมึงต้องแปลงร่างอีก อีกขั้นหนึ่งก่อน <laughs> ต้องแปลงร่างตอนเลยนี่ก่อนแดกมาได้สิบเจ็ดก่อนค่อยมาสิบแปดไว้น้อง ถึงจะเป็นร่างสมบูรณ์ อืมในเรื่องนะ โอเค กลับบ้านแล้วไปข้างบนดีกว่า
一旦引こう。
ปึ๊บ
十分だね。
จริงๆเหมือนสิบแปดเนี่ยมันต้องมีการมันก็แรงเลยอืมพอมีปุ๊บโอ้โห แรงเวอร์ เปิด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 ขั้นสามแล้วฮะ
逃げたきゃ逃げてもいい。
เอ้ยหลบไปข้างหลังเอ้ยเอ้ย ยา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 โอ้โอ้โดนโดนโดนอืม โอ้ยแดงไม่โดนเสียดายอืมแต่ก็โอเคอยู่ โอ้เพื่อนก็รีบจบเกิน ยังไม่มาเลย แล้วหน้าเนี่ยคือ super snowball เราเลือกผิดไงเออไปเลือกการเขียวเฉย โทษทีฮะ แต่ว่าเราค่าเยอะก็เป็นเรื่องปกติแล้วกันนะ เออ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  กดแดนรัว เออ เออยังไงยังไงอืมยังไงยังไง อันติไปเลยกันไม่ต้อง ไม่ต้องรอ stack โอ้โหกูดาวตั้ง แปดสิบห้าวิโคตรนาน จบไปเลยนะทุกคน อืมทีมเรามารีบจบเกิน เอ้ยบิเซอร์จะไปไหนโอ้โหวิ่งโคตรไว ไวมากเออเออเออ เรียบร้อยฮะ
私たちの勝ちだね。
เกมแรกชิลมากเลยนะ โอ้ย ชิลแหละ นี
大したことないね。
่ สมแม้ที่เราเล่น ไปฝึกมาอืมฆ่าไปกี่ตัวเลยสิบแปดตัวโอเคถ้าเกิดลองคิดสภาพเลยเราแบบ ping หก ping แบบ สีเขียวอะ เร็วกว่านี้อีกอืม รอเพื่อนแทงดีกว่า เราไม่ใช้ skill นะ cooldown นาน โจมตีมัน โจมตีมัน
痛い思いしても知らない。
โจมตีมันเออเออ เออเนี่ยมันกดไม่ติดเว้ยเห็นปะ
ついてくな。もう終わりだ。
เออเห็นนะมันกดไม่ติดเว้ยแดดตีแดดตีมันกดไม่ติดไม่รู้เป็นไร
そんな敵、勝って当然だ。
ไม่ไม่รู้ไม่เป็นไรมันในนี่มัน ping
やれるよ。
お前
มันต้องกดแบบรัวๆแดดปึ๊บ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 แล้ว skill ไปเลย มันก็ตายไว เนี่ยไปแล้วปึ๊บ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  เนี่ยมันกดไม่ติดเห็นนะ ไม่ตายเล่นยากเล่นยาก super snowball มานะครั้งเนี้ยโอเค
これはいいな。
อ้าว แล้วเพื่อนเราไปตายทำไมวะเนี่ย เพื่อนตีให้ถอยแล้ว อืม เรามีท่าไม่ตายปุ๊บพวกมึงตายแน่กูบอกให้วันหนึ่ง
調子上がってきたんじゃないか。
เรียบร้อย เตรียมตัวตายปึ๊บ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 
逃げた逃げてもいいよ。次
ปึ๊บไอ้แค่ต่อยผิดตัว แย่แล้ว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 โอ้โหเกือบตาย โอ้โหไม่ไม่เกือบตายเลย ต่อยผิดตัวโอ้เซ็งเลย
活躍を見ていますからね。
เฮ้ยต่อยเกลเลยเพื่อน
ってるの。
แต่ไม่เกลเราต่อยเกลเว้ย ต่อยผิดตัว มันไม่ต่อยนี่เฉยเลยเบบี้เฉยเซ็งว่ะ เซ็งเลยเซ็งเลย เลือก เลือกอะไรได้ไหมเนี่ยหืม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 เฮ้เฮ้
まだやれるよ。
เฮ้ไอ้สัตว์เออเฮ้เฮ้เปิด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 ไม่ไหว รอก่อนเถอะรอก่อนดูได้ดูได้
決まりだな。
มา เออเออเฮ้ยตีมันสิ เออ ปืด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 สวย
とでも。
มือวายไม่พอต้องสอดคล้องกับปิง
まだまだこんなものじゃないよ。
อืม สวยงาม
全速力、私が相手してあげるよ。
เฮ้ยเห็นนะมันไม่ไม่ไปให้เว้ย
止めてごらん。
ปิงจัด ไม่ตายเลย หมายสิบแปดเนี่ยมันน่าเล่นนะ ชี้ทีเดียวหายเลย
働け。
ไอ้เกล โธ่ อย่างโกงเลยแม่งระเบิดอย่างกว้าง
もっと盛り上げていただきますよ。
たっぷりとお返しさせてもらうよ。
ไม่ได้การทุกคนเกลนี่มันเหิมเกินกันไปแล้ว บ้านจ๋าเดี๋ยวมึงแตกโอเคมันไม่ทัน อืม เดี๋ยวรอไปเลย
次はどこに行こうか。
เวลแปดแป๊บ
飛ばすよ。ものすごい力だ。
อืม
飛ばすよ。本気で行くよ。
มา อืมเอ้ยน้ำมันไม่เลี้ยวให้วะ อืมอืมอืม เอ้ยไม่พุ่งแล้วเออ เออตีมันตีมัน เอองั้นแหละ
はない。だな。
กี่วัน สวยเออ
やってやったよ。
มือต้องไวไม่พอต้องสอดคล้องกับปิง เจอคนเล่นเป็นนะเจอคนเล่นเกลเป็นจะลำบากนะ เพราะตัวเรามันบางไง
飛ばすよ。
โลนระเบิดดีหาย โอเค โป๊
行くよ。
ห้าตัวละโอเค ไอเกมมันแปลงร่างโอเค พอมันแปลงร่างปุ๊บมันผมก็สบายแล้วไง อืม สบายอะผี
行くよ。
เออ โอ้ยกระเด็น เออเออเอ้ยเอ้ยกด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 เออเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าเน็ตหลุดอ่าเน็ตหลุดอ่าไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้วมันหลอก เออเออ อ่ะ skill skill หนึ่งเนี่ยเปิดปล่อยได้สามครั้งอ่ะเดี๋ยวผมเพิ่งรู้เนี่ย บรรยากาศแล้วเพื่อนบ้านเรา มันหลอยบ้านเรามันอยากชนะดู มันอยากชนะดูเออเออเออเย้ยเย้ยเย้ย คนเละเลย ขอค่ายี่สิบตัวก่อนได้ไหม ขอค่ายี่สิบตัวแล้วจะเป็นเด็กดีเลย <laughs> จะเป็นเด็กดี เงี้ยว ไปข้างล่างก่อนนะ ไปข้างล่างอืมตอนนี้เกลเกลเกลเปิบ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  เปิบ เปิบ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 โอเชีย เออต่อยแม่งอืมอืมอืม ตายนะ เพิ่มเลือดไปหนึ่ง อีกสามวิ
行くよ。
ผมจะไม่รีบตีตรงกลางนะพอตีปุ๊บผมรู้เลยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะรีบจบเกมทันทีอืม
かかってきな。
ฮึบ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 
止めてごらん。
มันต้องกดตีฮะ โอ้นั่นไง แต่มันก็น่ารำคาญนะไอ้พวกสายลอยป้อมอะน่ารำคาญเหมือนกัน เฮ้ยเลงไปไหนอะ อืมอืมอืมเอ้ยเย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 ้ยเอ้าปะโท เกมมันแปลงร่างอยู่อะ โดนต่อยไม่กี่ชิบหายเลยชิบหายแล้วโดนหลอยป้อมไปรัว ไปหาก่อน เออไอ้เชี่ยแดงไม่โดนงานงอก แดงไม่โดนแดงไม่โดนอืมปาไปก่อนปาเอาสแต็กไปก่อน อืมอืมอืม มือ เอ้ยเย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 ้ยชิบหาย จะตายตาย super snowball เรามัน stack หายเดี๋ยวมันเลยเบา โอ้ย เซนโอมาไปดี สองตัว
しっかり治ったよ。
มาช่วยเพื่อนก่อน เออเออเออ ชิบหายละ เออ
私の全力だ。
เออ ต่อยกูต่อยใครอ่ะ ผมต่อยใคร
銀河パトロール隊員ジャコ。
เฮ้ย ต่อยใครอ่ะเมื่อกี้มันไม่ได้ต่อยโบแจ็คกันนะเมื่อกี้ มันเหมือนเห็นต่อยยานอวกาศเลยเมื่อกี้ แย่แล้ว fail fail สองรอบติดเอ้ยบ้านเลยเพื่อนมึงไม่เห็นเลย มึงไม่เห็นเลย
よ。慰謝料払って
ไม่เห็นจริงเหรอโอ้ยไอ้ควายทั้งไอ้สัส
なんと傲慢。
แต่ไม่โดนอีก
みんな欲しい。
มันมาแล้วไอ้โบแจ็คมันมาแล้วไอ้โบแจ็คมันมาแล้วไอ้โบแจ็คมันมาแล้วเออเออ กูจะฆ่ามึงแล้วรีบจบทันทีกูจะฆ่ามึงแล้วรีบจบทันทีอืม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 
のさんが分かったかな。
จบ เมื่อกี้กูพลาดเฉยเป็นพลาดอะไรวะงงว่ะเดี๋ยวต้องตัดต่อผมต้องไปดูแล้วผมต่อยอะไรวะเมื่อกี้ ผมไม่ได้ต่อยโบแจ็คกันนะเมื่อกี้
ながら見事。
ไปเลยไปเลยกูเซ็งมากเฮ้ยแดงไม่โดนเออเออเออ เออเออ
だね。やりすぎちまったよ。
อะไรอ่ะเอ๊ะมาทำไมมาทำไม
私の
มาทำไมกูต่อยเลย
任せな。
ไอ้เวน สวยเพื่อน
これで俺たちの勝ちだな。
รั่ว นี่โอ้โหชุดสีลุงด้วยเพิ่งเห็น ชุดเหลื่อมชุดเหลื่อม
大したことないね。
ฆ่าไปกี่ตัวเอ่ยโป๊ะฆ่าไปสิบเจ็ดตัวถือว่าโอเคนะทุกคนโอเคทุกคนก็จบแล้วสำหรับหมายเลขสิบแปดนะเป็นไงบ้างสำหรับหมายเลขสิบแปดเล่นง่ายนะแต่ว่าติดอย่างเดียวคือมัน ping เว้ย
クリリン、後でかけ直すよ。
มัน ping มันเลยบอกว่า combo ยากนิดนึงฮะคือเราจะกด ไหลเร็วให้รวดเร็วแล้วก็จะกดตีรวดเร็วมันไม่ได้นะอืมเสียดายมากเลยก็เดี๋ยวดูในอนาคตว่ามันจะแก้เรื่อง ping หรือเปล่า ping แดงใจอะไรอืม ขนาดว่าชินแล้วนะพอมาเจอ ping แบบหมายเลขสิบแปดคือ skill ไม่ออกอืมแต่ไม่เป็นไรก็ขอบคุณทุกคนเข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดี see you again อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ เจอกันครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ